นี่ มาดูดอกอันนี้ มันคือกระดังงาหรือกาละเวก <laughs> ใครเห็นบ้างไหมกระดังงาหรือกาละเวก โอ้เข้าร่มแล้วเข้าร่มแล้วเดี๋ยวได้ดูหน้าจอ อ่ะต้นเนี้ยสวยไหม สวยไหมสวยไหม เนี่ย มันมืดอะสิตรงนี้อ่ะ มองเห็นไหมมองเห็นไหม ต้องส่องไปทางนู้นก่อน อ๋อมันกลับหน้านี่นะกลับทางนี้ กลับก็เห็นหน้าแต่ตัวเองโอ้ my god กลับตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยย่าเอ้ย อ่ะนี่ไงดอกกาละเวกใช่ไหม จะให้ไปดูดอกเหลืองๆเมื่อกี้ เนี่ย กาละเวกหรือกระดังงาไม่รู้เนี่ยเนี่ย อ่ะ โอเค ใช่จ้าบรรยากาศดีใช่ใช่ ก็เนี่ยเขาเพิ่งถางไปไง เพิ่งถางไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะมาเข้ามาเดินได้ปกติตรงนี้มันจะเป็นป่าเลยนะ มันจะเป็นป่าแล้วก็คอยระวังเหมือนกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะ เนี่ยต้นกระเวกของบ้านนี้เขา เจ้าของบ้านเขา ตรงนี้เขาก็อยู่กันมานานแล้วก็มาดูบ้านเขา ไปดูบ้านเรือนไทยใหม่เมื่อกี้มันถ่ายแล้ว เห็นแต่หน้าตัวเองนะนะขอดูบ้านเรือนไทยพี่เขาหน่อย บ้านเขาสวยสวย สวยบ้านเรือนไทยสวย ต้องเดินช้าๆเดินช้าๆ เดินเร็วแล้วกล้องก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็ไม่สวยนะ เนี่ยบ้านเรือนไทยให้ดูบ้านเรือนไทยนะ บ้านเรือนไทยสวยๆที่เล่าให้ฟังอะ ว่ามีเพื่อนที่เขามีฐานะดีนะ บ้านสวยๆนะ สวยจริงๆนะเนี่ย โอ้กว่าจะสร้างได้เนี่ยเนาะ อ่ะกลับไปดูต้นเหลืองๆเมื่อกี้ทีนึงให้ว่าย่าเข้าที่ร่มถึงจะเห็นว่า มันเป็นกล้องกลับด้านเป็นหน้าตัวเองไป เนี่ยต้นเนี้ยเมื่อกี้เห็นผึ้งหรือตัวอะไรเขาเรียกอะไรนะ ตัวอะไรนะลืมชื่อแล้วตัวเล็กๆอ่ะ น่ารักเชียว นะบินกันทั่วเลยนะ บรรยากาศดีใช่ค่ะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เนี่ย บ้านเขานะไม่ใช่บ้านเรา <laughs> บ้านเขาไม่ใช่บ้านเรา แล้วก็ไปได้ผักบุ้งมา2 กำดูคุณยายสิ ให้แกไป20 บาทก็ยังแถมอีก โอ้ยบอกว่าย่าไม่ได้กินเท่าไหร่เลยนี่นึกถึง FC ชอบกินส้มตำเนี่ยโอ้ยดูสิ สดๆใหม่ๆเลย แกก็เอาไปขายที่อะไรนะตลาดนัด อะไรตลาดน้ำคลองลัดมะยมแกก็เอาไปนิดเดียวนะไม่ได้เยอะนะ ดูสิคนเราเนาะ เขาเรียกส้มอะไรนะ ผักบุ้งแดงกับผักบุ้งเขียว ผักบุ้งเขียวอยู่ในถุงแล้ว แกขายกำละ5 บาท แล้วเราก็อยากทำบุญนะอยากช่วยอยากเมตตา ให้แกไป20แกแถมอีกโอ้ยายค่ะ หนูว่าหนูจะแบบ นะ บางทีส้มตำเราเอ้ยเรียกอะไร ซื้อส้มตำได้ผักบุ้งแบบเนี้ยมา 4-5 กรัมอย่างเงี้ย ไม่ใช่ 4-5 ก้าน กินมากๆก็ อะไรนะลูกเขาบอกว่าอะไรอะ ลูกสะใภ้เขาบอกว่าแม่ต้องระวังไข่ พยาธินะต้องทำให้มัน ลวกน้ำหน่อยฆ่าเชื้อโรคหน่อยเงี้ย บอกโอ้เนาะผักบุ้งเราก็อยากกินกรอบๆสดๆเนาะ ต้องระวังไข่พยาธิอีก โอ้ยชีวิตอยู่ยากจังเลยเนาะเนาะ เนาะมาดูบึงบัวกันลูก บึงบัวสวยๆ บึงบัวสวยๆ แล้วเมื่อกี้ไปกดไฮไลท์ในหน้าตัวเองหมดแล้วมั้งเนี่ย ย่าเอ้ยนี่ ดูบึงบัวบึงบัวต้องดูไกลๆเนาะ ดูใกล้ๆมันก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ดูไกลๆดูบรรยากาศ นี่บรรยากาศสวยๆจ้า นะ ไลฟ์สัก ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวก็ไปกัน นะโอ้ยต้นไอเนี่ย ต้นยอเขาตัดทิ้งไปแล้ววันก่อนย่าถ่ายไว้นะ ต้นยอ อันนี้ก็เป็นตึกใหม่ๆที่เขา สร้างกันเนาะ มาดอกนกยูง บานเด่นเดือนเมษา สะดุดตา ดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือ สัญลักษณ์ อนุบาล ดอกแก่ เด่น ชูก้านเขียวขจี นี่มาเข็มสวยๆดอกเข็ม ดอกเข็มช่อใหญ่ใหญ่ดูสิดูสิ นี่ถึงคลิปคุณวรุตาเลยที่บอกคุณ แม่ย่าชอบดอกเข็มอ่ะที่เขาปลูกไว้ที่ปากช่อง นั่นแหละ ทำให้ที่เยอะๆอย่างเงี้ยนะ โอ้โหปลูกไปเถอะ